สวัสดีจ้า มินที่ดินรวยปัง88 เบอร์โทรพี่มิน 0858265783 วันนี้พี่มินพามาอัปเดตแปลงที่ยังว่าง ก็คือ P6 600 ตารางวา ตารางวาละ 2,900 อันนี้ ท้ายแปลงของเราเนี่ย ก็จะมีลำรางอยู่ในโฉนดโฉนดพร้อมโอน ซื้อสดโฉนดพร้อมโอน วางดาว 50,000 บาทก็เข้าใช้ประโยชน์ได้ทันที แปลง P6 เนี่ย ก็จะติดกันหน้าถนนอันนี้ ถนนก็หน้าแปลงเนี่ยก็คือเป็นลาดยาง อันนี้อยู่ข้าง 22 องครักษ์นครนายกนะ เพราะว่าพื้นที่นี้เนี่ย เรา จองแล้วก็ทำสัญญาแล้วก็สามารถที่เข้ามาใช้ประโยชน์ พุทธ ไอ พวก ที่ว่าเขาเรียกว่าโคกหนองนาโมเดลเนี่ย ตามที่แปลงตัวอย่างเราก็มี เพราะว่าแปลงตัวอย่างเราเนี่ยก็600 ตารางวาเหมือนกัน ก็จะมีแปลงตัวอย่างให้ดูว่า พื้นที่ที่สามารถที่จะใช้พื้นที่ทำประโยชน์เนี่ยทำอะไรได้บ้างสำหรับลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจที่จะโอนจองหรือ เข้ามาทำสัญญาก็เราก็พร้อม ถ้าอย่างไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่มิน ถ้าสงสัยในที่ดินก็โทรมาหาพี่มินได้ เดี๋ยวพี่มินจะบอกรายละเอียดเพิ่มเติมให้กับลูกค้า วันนี้พี่มินขอบคุณมากสวัสดีจ้ะ